ผมก็อยู่มากว่า 11 หน่วยงานตั้งแต่สถาบันราชภัฏนะครับ โดยการไปเป็นครูฝึกสอนที่นั่น แล้วก็เป็นผู้ช่วยอาจารย์ เป็นครูจ้างที่วิทยาลัยการอาชีพบึงกาฬ บรรจุที่โรงเรียนเชียงกลมวิทยา ย้ายมาโรงเรียนนาสวรรค์พิทยาคมที่เป็นบ้านตัวเอง แล้วก็โอนไปวิทยาลัยเทคนิคจุฬาภรณ์ลาดขวาง แล้วก็ย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นะครับ ก็ย้ายไปเป็นรองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยการอาชีพหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ ย้ายไปเป็นรองที่วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ เป็นผู้อำนวยการครับครั้งแรกที่วิทยาลัยเทคนิคบ้านแพง แล้วก็ย้ายมาเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย แล้วก็สุดท้ายที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่ผมใช้เวลาในการทำหน้าที่ งานเนี่ย ยาวนานที่สุด นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ มาบริหารที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 มาทำงานร่วมกับพ่อครูแม่ครูบุคลากร ประสานภาคีหน่วยงานต่างๆ เป็นระยะเวลา 7 ปีพ.ศ. ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องให้ความสำคัญแล้วก็คุณค่ามากที่สุดก็คือพ่อครูแม่ครูในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เพราะนั้นผมต้องสร้างความเข้าใจ สร้างความรักแล้วก็เข้าถึงเขาให้มากที่สุด อันนี้คือในด้านของครูและบุคลากร ตัวนักเรียนนักศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นอินพุตนะครับที่เข้ามาในสถานศึกษา ที่เรามีความมุ่งมั่นที่จะทำเกิดการพัฒนาเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นเอาพุตและก็เอาคัมที่ทรงคุณค่า ถึงจะทำให้เขาจบออกมาแล้ว เป็นบุคคลที่เป็นที่ต้องการของสังคม ให้เขามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถ ทักษะและก็สมรรถนะ ตลอดจนโอกาสในการที่เขาจะได้รับสิ่งดีๆ ในการที่เขาจะไปประกอบอาชีพ เราต้องมองภาพใหญ่ว่าวิไลเรา จะทำยังไงให้ชุมชนสังคม นะครับ ประเทศชาติรวมไปถึงระดับนานาชาติ จะให้การยอมรับกับวิไลแห่งนี้ยังไง หน่วยงานภาคีเครือข่ายหรือ partner ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องชุมชนผู้ปกครองนะครับ ต้องให้การยอมรับ เพราะนั้นมันก็คือภาพลักษณ์คือแบรนด์ของวิไลอาชีวศึกษาอุดรธานี เรามีโมเดลที่เอามาใช้ในการขับเคลื่อน โดยกลไกที่สำคัญที่จะมาขับเคลื่อนก็คือทีมเวิร์กพ่อครูแม่ครูบุคลากรผู้บริหารจะต้องเป็นมืออาชีพ จัดการการทำงานจะต้องเน้นเอาเรื่องการบริหารจัดการที่ทันสมัยนะครับ และเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องขวัญและกำลังใจ โอกาสความก้าวหน้า สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของบุคลากรต้องไม่ละทิ้ง นะครับเพราะฉะนั้นพ่อครูแม่ครูของวิทยาลัยเราก็จะเป็นบุคคลที่มีความสุขท่านเขามองเข้ามาว่างานหนักมีโน่นมีนี่เยอะแต่ท่านไปถามครูเลยครูจะมีรอยยิ้มนะครับเราก็เลยบอกว่าวิทยาลัยเราจะเป็นวิทยาลัยแห่งความสุขเป็น Happiness College อันนี้เราถึงว่าเป็นความสำเร็จภายใต้ รูปแบบในการขับเคลื่อน นะครับที่ทำให้งานเราสำเร็จ คือตลอดระยะเวลา 7 ปีพศที่ผมมาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีนะครับแต่ละเรื่องที่เราทำไม่มีเรื่องไหน <laughs> ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ ใหม่ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ พัฒนาหลักสูตรพรีเมียมการก้าวไปสู่ Excellence Center สร้าง สิ่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ องค์ศรีสุขเนศ นะครับหรือแม้กระทั่งการพัฒนาหลักสูตรทำเรื่อง Digital Transformation หัวใจของความสำเร็จอย่างที่ผมได้นำเรียนทีมเวิร์คครับสำคัญมากผมพูดเสมอว่าผมเป็นเพียงแค่ตัวเล็กๆที่อยู่ในกระบวนการขององค์กรแต่ตัวเล็กๆตรงนี้ พยายามบอกทุกคนว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นนะ เราจะต้องช่วยกันพอมีปัญหาปุ๊บเราก็เข้าไปแก้ปัญหาว่าปัญหามันคืออะไรซึ่งปัญหามันก็มีอยู่ตลอดเวลาแหละแต่ว่าเราก็ไม่มองว่าเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เราก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันนำร่วมกันสร้างแล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ นะครับคือหัวใจที่สำคัญ คือการบริหารมันไม่มีความสมบูรณ์มันจะอยู่ภายใต้ความขาดแคลน นะครับอยู่ภายใต้ข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดเรื่องงบประมาณข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรข้อจำกัดเรื่องคนที่จะมาทำงานแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือคน ที่มาเกี่ยวข้องในการทำงานซึ่งตรงนี้มันเป็นความท้าทาย ผมเชื่อตลอดเวลาว่า ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ถ้าเราทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความมุ่งมั่น แล้วก็เอาใจใส่กับมัน นะครับอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็จะเป็น สิ่งที่เราภูมิใจเสมอถึงแม้ว่ามันจะออกดีมากดีน้อย มันก็สำคัญทุกเรื่องนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอาหัวใจ ของเราเนี่ยไปใส่ตรงนั้น สิ่งแรกที่รู้สึกก็คือใจหายมันวาบเลยเฮ้ยเราจะไปแล้วเหรอนี่มันเป็นไปจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้จะจัดลำดับยังไงกับตัวเองแม้กระทั่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บอะไรเลยของผมไม่ได้เก็บแต่เรารู้สึกอย่างเดียวว่าเราได้รับโอกาสจากผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารระดับสูงให้โอกาสเรา ได้เอาสิ่งที่เราทำมาตลอดที่เรามีประสบการณ์กว่า 11 หน่วยงานนะครับไปร่วมขับเคลื่อนในนโยบายการศึกษานะครับระดับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เราจะต้องไปช่วยเติมเต็มในภาพรวมของการศึกษา ให้มัน เกิดสิ่งที่ดีมากขึ้น นะครับเพื่อที่แก้ปัญหาของการศึกษาชาติเราก็อยากให้ความสำเร็จแบบนี้มันเกิดขึ้นไปยังหลายๆสถานศึกษา และตัวผู้เรียนเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจกับระบบการศึกษาของประเทศ นะครับดูมันเหมือนความฝันที่ใหญ่มากนะครับแต่ว่า มันก็ต้องฝันให้ใหญ่ก่อนแล้วเราทำได้มากน้อยแค่ไหนเราก็เรียนรู้กับมันในสิ่งที่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องและดีที่สุดที่จะทำได้อันนี้เป็นความมุ่งมั่นและตั้งใจของตนเองนะครับว่า15 ปีต่อจากนี้ไปก็คงจะต้อง พยายามทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดครับผม คือเหตุการณ์วันนั้นอ่ะมันจุกมันตื้นขึ้นมามันดันขึ้นมามันแบบมันเอ่อขึ้นมามันรู้สึกแบบ จะเรียกว่าเสียใจก็ไม่เชิงมันปิ่มเปรมหรือมันอิ่มเอมกับสิ่งที่เราได้อยู่ที่นี่มาตลอดระยะเวลา7 ปีคือถ้าเราไม่ตั้งสติตอนนั้น มันก็จะน้ำตาก็จะพุ่งออกมาแล้วคงจะไม่สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ดำเนินการประชุมต่อไปได้ นะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมแก้วถึงแตกมันอาจจะด้วยอาการลนลานความไม่ปกติของตัวเอง นะครับมันก็เป็นความผูกพันและความรักกับครูและบุคลากรกับนักเรียนนักศึกษาซึ่งเราเหมือนรู้ไม้รู้มือรู้งานรู้อะไรกันแล้ว นะครับแล้ววันนี้เราจะไม่ได้อยู่ซึ่งภารกิจมันก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับและก็งานอื่นๆอีกที่มันยังค้างๆอยู่นะครับเราก็รู้สึกว่าที่ตายแล้วใครจะมา พาครูทำเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนว่า มันเป็นหน้าที่ของเราไปแล้วแล้ววันนี้เราจะไม่ได้อยู่มันก็เลยจุกอกขึ้นมามันก็เป็นความอิ่มเอมแล้วก็รู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรเก็บทรงไม่อยู่ก็เลยหลุดออกไปตรงนั้นมันก็เลยได้แก้วแตกอะไรด้วยนะครับก็ประมาณนี้แหละอารมณ์วันนั้นนะครับ ผมรักที่นี่มากๆแล้วก็รักทุกคนทุกคนเนี่ยสำคัญสำหรับผมมากพวกเราจะเห็นเลยว่าผมจะรู้โปรไฟล์รู้ที่มาที่ไปของแต่ละคนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะว่าผมใส่ใจแล้วก็เอาใจใส่ในรายละเอียดของพวกเราผมก็เลย รู้สึกรักและผูกพันกับที่นี่นะครับก็อยากจะ บอกให้ทุกคนว่า พวกเราโชคดีมากที่ได้มาอยู่ในองค์กร ที่ทรงคุณค่าแบบนี้ นะครับอยากให้พวกเราได้ช่วยกันพัฒนา สถานศึกษาแห่งนี้นะครับให้ดียิ่งขึ้นไปถึงแม้วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ อยู่ร่วมในการขับเคลื่อนแต่ผมก็จะเป็นผู้ที่อยู่ส่วนสนับสนุนที่อาจจะไม่ได้ออกหน้าเหมือนในอดีตเพราะว่าที่นี่ดีเรามีผู้บริหาร เรามีคุณครูเรามีนักเรียน นะครับและเรามีเครือข่ายที่ดีๆ นะครับที่มาช่วยวิไลแห่งนี้ก็อยากให้พวกเรามีความสุขและมีความภูมิใจกับที่นี่อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีๆเดินหน้าแล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปผมก็จะไม่ทิ้งที่นี่ไปไหนหรอกก็ยังจะต้องโฟกัสแล้วก็ follow อย่างต่อเนื่องสิ่งไหนที่ผมจะพอช่วยสนับสนุนผลักดันได้ผมก็ยินดีนะครับที่จะมาเติมเต็ม ให้ที่นี่เกิดความสำเร็จดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม
คัทครับ